สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินตำซั่วทะเลค่ะพี่น้องค่ะ จะมีหมึกนี่ หมึกโตใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า บั้งมาแบบนี้ มีหมึก มีกุ้งจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหอยแครงค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ขนมจีนเส้นยาวๆ คือเก่าจ้ะ เบิ่งสีน้ำตำแบบสดก่อนจ้ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า ผักมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีผักสลัด มีบักเขือ มีสายบัวจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีผักกระเฉดงามๆ คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนที่จะไปกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็มีแนวมากินแกล้มคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะ แคบหมึกแท้รสดั้งเดิมของ Easy Easy ค่ะพี่น้อง ก็จะทำมาจากหมึกแท้ 100% จ้ะพี่น้องจ้า ไม่ผสมแป้งนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย แบบนี้เลยนี่ กรอบๆ เลยจ้ะ แซ่บ เบิ่งเส้นข้าวปุ้น อร่อยอ่ะ กุ้ง ใส่เพิ่ม แซ่บ กินยามใดก็บ่พ้นเมนูตำนี่แหละจ้ะ แซ่บ เอามากินกับตำซั่วนี่จะแม่นเข้ากันดีจ้ะ นัวคือเก่า โอ้ย ดีดใส่ตาซะเนาะ หมึกกล้วย บั้งมางามๆ เลยจ้ะ ตัวใหญ่ๆ เลย หนึบดีคักขนาด เกี่ยวจังซี่เลยจ้ะพี่น้อง เริ่มมีแดดแล้วจ้ะ บางอย่างนี่ก็ครึ้ม ฝนตกปอแปะปอแปะ นึกว่าสิถ่ายคลิปบ่ได้แล้วเด้ทีแรก กุ้งเบิ่ง แดดส่องเลยจ้ะ แดดมาแล้วพี่น้อง เอาเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนจ้ะ แดดมาแล้วจ้ะพี่น้อง มันฮ้อนเนาะ เดี๋ยวสิกินอีกได้เนี่ย สิกินต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ ยังบ่อิ่ม แต่ว่าแดดมันมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มันตากแดดเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้จ้ะ มื้อนี้ก็ตำซั่วทะเลเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลาหมึก ใส่อันหอย ใส่กุ้ง แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้ค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะจ๊ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ